สวัสดีครับป้ากับผมผมแล้วครับ เอ็ม ออแกนิค ปลามากินวันนี้นำเสนอเมนูนี่นะครับ ข้าวไก่กรอบราดซอสกะเพราโหซอสกะเพราแบบฉ่ำๆแบบนี้นะครับเผ็ดๆกะเพราหอมๆครับ มากินด้วยกันครับใครที่กำลังกินข้าวอยู่ครับนี่ข้าวตอนข้าวเจ้าลวดตอนครับนี่ กะเพราเผ็ดๆหอมๆแบบนี้ครับกับไก่กรอบครับ เป็นเมนูใหม่เมนูดี ลองยากพอนี่ครับ ฉ่ำๆแบบนี้ครับ ไก่กรอบๆครับ มาเด้อครับกินข้าวด้วยกันครับ อืม แล้วนี่มีแกงส้มนะครับ แกงส้มมากๆ อืมหอม หอมกะเพราครับ พริกจีนี่ใส่ไป เผ็ดๆ อืม กับผักสลัดมีน้ำ จะเป็นอกไก่ครับ ไก่กรอบ อืม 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 แกงส้มผักครับ หอม นัวๆหอมๆครับเป็นผัก น้ำราดใน อืม ครับ ลุย อืม ถือว่าเข้ากันอยู่ครับไก่กรอบกับซอสกะเพรา ทุกครั้งที่ทำก็อาจจะเป็นไก่แซ่บข้าวยำไก่แซ่บหรือว่า ไก่ทอดเทริยากิวันนี้ก็ลองมา ลองมา แดบทำเป็นนี่ครับ ลองแปรรูปเป็นกะเพรา ข้าวถาบได้อยู่ อืม อืม อืมเหมาะ อืมอืม อืม พริกแบบเผ็ดสะใจอ่ะ อืม อืม นี่จะซ้ำเข้าไปในไก่ครับอืมเดี๋ยว อืม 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 ไก่กรอบๆกรอบๆน้ำไก่ครับ อืมแกงส้มนัว หอมพริกแกง ผักหวานๆ มีกะหล่ำผักกาด แครอทก็ใช้เท้า อืม แครอท ถึงนะน้ำหวานน้ำซุปหวาน ใส่ปลาไปด้วยครับ เนื้อปลา อืม อืมเผ็ดเหมือนแล้ว <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนด้วยกันคลิปหน้าป้ากันไหมว่าผม จะปาไม่เคยมากินอะไรอย่างครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนป้ากับผมไหมครับ เอ็ม ออแกนิคปลาไม่กิน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เหมาะ